ค่ะวันนี้เรามารีวิว FaceQ นะคะ คือแต่งการ์ตูนตัวการ์ตูนนะคะเรามีให้เลือกค่ะ คือแต่งเพศชายแต่งเพศหญิงเดี๋ยวเราไปแต่งเพศหญิงนะ
แล้วแต่งพี่ชายดีกว่า
เราโหลดค่ะ มาแล้ว ก็เลือกอันนี้แค่มาแต่งการ์ตูนเฉยๆเล่นๆนะคะ เออเอาผมทรงนี้แล้วกัน มีหลายทรงผมมากเลยนะคะ หรือถ้าใครขี้เกียจแต่งก็กดที่ดาวค่ะ แล้วก็นนจะแต่งให้นะ อืม นี่สวยอ่ะเนี่ย งั้นเราเอาทรงผมนี่เลยกัน เฮ้ยนี่ก็สวยอ่ะ
อันที่
<laughs> น่ะน่ะเฮ้ยเอานี้กันนะคะ นี่ก็สีผมค่ะ ซึ่งในสีผมนี้อาจจะไม่มีเราเราก็ลงสีเองได้นะคะ นี่ค่ะสีนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกรูปเขาโครงหน้าตาค่ะ อันนี้เป็นสีผิว เราเอาสีนี้แล้วกัน คิ้วค่ะ คิ้วแล้วก็เอาอ่อนๆหน่อยอันนี้ ส่วนตาค่ะ ก็ตาเราก็แบบ <laughs> เอาอันนี้ทุกครั้ง <laughs> เกือบทุกครั้งนะคะ ปากค่ะ อืม ปากก็เอา เอ่อ เอาอัน นี่น่ารัก <laughs> ปากกว้างเลย จมูกค่ะ จมูกไม่ค่อยมีสวยอะไรอะ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้เก๊ นี่นี่ เอ๊ะ อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า นี่ นี่ เออ นั่นแหละ โด่งๆ อันนี้ก็จะเป็นพวกเขานะคะ มีอันนี้ด้วยน่ารัก อันนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นแว่นนะคะ ซึ่งเราไม่ใส่แว่น เสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้าเราจะใส่อันนี้ดูกว่าไหม อันนี้ไม่เอา อันนี้ดีกว่าค่ะ น่ารัก หมวก เฮ้ย อันนี้สวย อันนี้สวย เฮ้ย อันนี้ก็สวย เอาอันนี้เลยแล้วกันนะคะ <laughs> อีอี อันนี้ก็จะเป็นพวกของถือ อย่างอย่างอย่าง ไปเที่ยวก็น่าจะเป็น อันนี้ ไม่เอาดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นลักษณะมือนะคะ อันนี้เกลียดมากอะกอดตีนผู้ชาย เฮ้ย อันนี้ก็สวย Let it go Let it go
Let it go
อุ้ยสูบบุหรี่ด้วย
สูบบุหรี่นะ ยังไม่มีแขนนะ
เอ่ออุ้ยฉีดสเปรย์ดีกว่า อันนี้ละค่ะ นี่ก็เป็นภาพพื้นหลังนะคะ อ่ะ เอานี่เลยเอ้ยอันนี้ เออ อันนี้แหละ
ยูลินยังไม่มีแขน
เอ๊ะกดผิด กดผิด กดเซฟเลยค่ะ
ยังไม่มี
เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะ ใครอยากเล่นก็ ใครอยากทำตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักก็ไปโหลดมานะคะ
ก็ไป เล่น
F A C E Q แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย